ใช้ได้เหรอดูเรื่องนะ
เป็นคู่หูกันนะฮะ อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะฮะเกมก็ เล่นไปตามอุณหภูมิของสนามไปเลยนะฮะติดลบแปดสิบองศานะฮะตอนนี้ครับ
ใช่ครับเล่นกันก็ไม่ต้องไปอารมณ์ร้อนครับจังหวะเตะอาจจะมีครับมันเป็นกีฬาฟุตบอลไม่เทนนิสไม่ปิงปองเลยนะครับเล่นจะได้มีตะข่ายแล้วไม่โดนกันนะครับ เอาหูนี่ฝนร่วงครับ
อะไรนะฮะ
ฝนฝนร่วงครับ
ฝนตกเลยฮะ
นั่นน่ะดิครับฝนร่วง
ปักตะไคร้หน่อยฮะ
โอ้โหให้ผมไปครับ
ใช่ครับ
ใครเตะนี่ท่วมมาแล้วครับจะรอครับ
โอ้เวลาพายุถล่มนี่โบฟุตบอลนี่ล้มเลยนะพี่มัดปักตะไคร้วันนั้นนะฮะ นะครับในเกมนะฮะในต้นครึ่งแรกครับยังดูเชิงกันอยู่นะฮะ หวานเย็นครับ เซ็นเตอร์นี้เป็นทางด้านของกิมนะฮะ
หวานเย็นที่ดีกรีนี่ไม่ธรรมดานะครับอันดับสองของดิวิชั่นสองครับดูครับแม่ไอ้ตัวนี้นี่ต้องบอกว่านี่จี๊ดเลยแหละครับ
พยาธินะฮะ
ใช่ครับ
หมายเลขสามสิบนะฮะ
ง่าย ง่ายง่ายๆจะไม่จริงครับคอยจับตาดูแล้วกันครับ
แล้วนั้น เอนะฮะ
ใช่ครับนักเตะอินดี้ครับ
นักเตะอินดี้นะฮะ
มาจากใต้ดินเลยครับ ฝนก็ตกลงมาพรำๆนะครับเนี่ย
เกมในนัดนี้นะฮะ ไม่ต้องบอกนะฮะว่าแจกแก้วคุณจีเชียร์ใครนะฮะ เป็นลูกเตะมุมนะฮะของเบิร์ดโฟนครับ โอ้นี่พยายามจะยิงมุมแคบนะฮะ ออกกันตั้งกันใหม่ครับ ตีครับวางข้ามมา หักอกไปได้ครับทางด้านของเบิร์ดโฟนนะฮะ
ก็ขออย่าให้มันตกหนักเลยนะครับ คืนมากิมยกบอลขึ้นมาลูกนี้ยังไม่ผ่านนะเบิร์ดโฟนโอ้โหแล้วเก็บลูกนี้เล่นไม่ได้ครับ
ขึ้นมาที่เอครับเอส่วนกับตีครับของเบิร์ดโฟนแล้วมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมานะฮะผู้ตัดสินชี้ไปที่แขนนะฮะบอกว่า เจ็บแขนนะครับไม่ใช่นะฮะแฮนด์บอลนะฮะ
แฮนด์บอลครับ
ตีครับพาราสั้นนะฮะมาที่เจ้านะครับ นะขึ้นมาทางซ้ายครับของเบิร์ดโฟน มาตรงกลางครับแล้วยิงมายังติดบล็อกนะฮะ เป็นลูกตั้งเตะครับของหวานเย็นนะฮะทางข้างของกิมนะ กิมยอดมา ส่วนหน้าตัวเป้าก็จะจะให้เอนะฮะ ตรงกลางครับของหวานเย็นนะฮะเป็นทางด้านของเจ้าหนึ่งนะฮะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะไม่เป็นไม่ทุ่มนะฮะ ปล่อยให้ทางด้านของปิ๊กนะฮะเป็นคนทุ่มครับทุ่มมาที่เอ เอโดนทางด้านของเจ้านานะฮะสกัดทิ้งออกไปยังได้ทุ่มอีกทีครับ ปิ๊กมาที่ติครับติ ติข้ามมาจิ้ม ยิงลูกนี้กะยิงเลยนะไม่ตรงนะไม่ตรงกรอบครับ ผมเข้ามาครับอยู่ที่หมายเลขหกนะทางด้านของฉ่ำนะฮะ ฉ่ำใช้ตัวบังครับ มีประกบอยู่สองคนนะฮะแตะลงมา ติมาสอนกับติเข้าซ้ายติยังไม่ยิงนะติอะไรสั้นๆมาปิ๊กคืนมาแล้วปั๊มบอลกันลูกนี้ติแย่งมานะครับติตั้งบอลติยิงมาไอ้เซฟครับโอ้โห จังหวะยิงต้องว่ายิงหนักเลยทีเดียวนะฮะแต่ผู้รักษาประตูของเบิร์ดโฟนนะฮะยังเหนียวหนึบนะฮะ โอ้นี่ฟาวนะฮะ เป็นลูกฟาวของหวานเย็นนะครับ ขึ้นมาครับเอนักเตะอินดี้ครับ มาที่ตีครับสองประสานนะเกมรุกครับเอกับตีครับ
จิ้มลูกนี้โดนอ่านไปแล้วครับ
ก็เบิร์ดโฟนนะฮะบางทีก็ยังไม่ค่อย full team เท่าไหร่นะฮะถ้าเบิร์ดโฟนมา full team ก็จะเล่นดีกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นทางด้านของเซียเบิร์ดนะฮะ ความยาวขึ้นมาครับให้เอ
เอ ไปลูกนี้เอ้ายังไปได้ด้วยครับโอ้โห ไวอย่างกับลิงเลยครับไม่รู้ว่ายังไปอีกลูกนี้ไม่รอดแล้วครับในสุดท้าย เปิดมายังติดครับเกมบางทางลูกนี้โอ้โหเป็นทางด้านเบิร์ดโฟแล้วได้ทุ่มครับ ยิงซ้ำลูกนี้ก็ยังติดบล็อกอีกทีนะครับเอเก็บลง แทงเบิ้ลขึ้นมาหน้าจากให้ปิ๊กโอ้โหแล้วบอลมันแรงกันไปครับลูกนี้ ก็ถือว่าเป็นการมาเยือนครั้งแรกของทางด้านหวานเย็นแล้วครับสนามแห่งนี้ ทางด้านเบิร์ดโฟนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยแล้วครับแล้ว แข่งขันสนามแห่งนี้มาอยู่ครับหนึ่งฤดูกาลครับ
เบิร์ดโฟนก็แข่งในศึกปีสามนะฮะ ความเคยชินก็ต้องว่าหนึ่งฤดูกาลเต็มๆครับ ลุยขึ้นมาต่อของเบิร์ดโฟน แต่หลบมาครับแม่ยังซ้อนได้นะฮะ หมายเลขสิบห้านี่ทางด้านของบอยครับรถถังฝั่งทนนะฮะ เปิดยัดเข้ามาตรงกลางครับกิม มาที่ปิกครับปิกขึ้นมาที่กิม กิมมาทางขวาครับอยู่ที่ติครับ ติโยกเข้าในติวางซ้ายเข้ามายังโมงได้นะโอ้โหเจ้านะครับ เบิร์ดโฟนครับลุยขึ้นมาทางซ้ายครับฉับนะฮะฉับแทงขึ้นมาที่ศูนย์หน้านะฮะแม่ลูกนี้มันแรงเกินไปนะครับ สับไม่อยู่นะฮะ
อย่างติดครับลูกนี้นะให้มาทางด้านขวาสวยครับ แต่ แต่กินพื้นที่แล้วยิงลูกนี้ก็ยังลงตัวและเซฟได้ครับแม่เป็นทางด้านเจ้าของแล้วครับ โอ้โหซื้อถุงมือมาใหม่ครับของแท้ด้วยครับหนังแท้ครับ
หนังแท้เลยฮะ
หนังแท้ครับโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้
โอ้นี่ครับแท้จริงๆเลยนะฮะ
โอ้โหถุงมือเพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับถอยมาวันนี้ครับดึงปึ๊ดเดียวขาดเลยครับโอ้ของแท้แหละครับ
โอ้ได้ยิงด้วยขวาจังหวะนี้ครับกดไม่ลงครับสูงกันไปนิดเดียวนะนะของไก่ครับ
โอ้โห
โอ้ลูกไหลไปพูดไปแล้วของโจ้นะฮะขออภัยนะฮะหมายเลขหกนี้ชื่อโจ้นะครับ
ถุงมือ
ส่วนที่ใส่ยำทูน่าคือฉ่ำนะฮะ
ใช่ครับ
ครับขออภัยนิดนึงนะฮะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะฮะ
เรื่องเสื้อแล้วตัวผู้เล่นยังไงเดี๋ยวก็ต้อง คอยติดตามไปเรื่อยๆเบิร์ดโฟนี่วันนี้ยังมาไม่ครบแล้วครับ
ครับ
ยังขาดคู่หูดูโอนะครับ
ใครนะฮะ
ทางด้านเบิร์ดกับอาครับ
อ๋อเสียเบิร์ดกับเสียอานะฮะ
อืมก็
อยู่ในช่วงตรุษจีนนะฮะอาจจะไป ติดภารกิจนะฮะ
ใช่ครับอ่ะช่วงนี้ก็อาจจะ แจกซองลูกน้องไปก่อนแล้วครับ
ถ้าได้ได้ฟังอยู่นะฮะก็ฝากมา แจกมาถึงผมด้วยนะ ไอโฟน แปด นะฮะ ดูฟุตบอล ดูชาตินี้ยันชาติหน้าไปเลยนะ
โอ้โหดูจับลงครับซ้ายแล้วไม่ยิงให้กิมยิงข้ามคานครับลูกนี้
โอ้นี่ครับก็ยังไม่มีสกอร์นะฮะ ยังยิงกันไม่ได้นะฮะ
เสี่ยเบิร์ดกับเสี่ยอานี่คือต้องบอกว่าคู่หูทางธุรกิจกันด้วยครับก็ร้านโมล็อกนะครับอยู่ท่าข้ามครับโอ้โห
ร้าน ร้านโมร็อกนะฮะ
ขอบอกลองไปดูได้ครับผมเห็นในเฟซแล้วผมก็โอ้โหใช่ครับ
พีอาร์ ใช่ไหมฮะ เฟซอะไรครับผมจะเข้าไปดูบ้างครับ
ลองเข้าไปดูในเฟซเขาแล้วครับโมล็อกแล้วครับ
โมร็อกนะฮะ
โอ้โห
เข้าได้เลยฮะมันร็อกนะฮะ ล็อกนะ
โอ้โห
โมไม่ล็อกนะฮะ
โม ใช่ครับก็โมเขาล็อกอะเราก็คลายได้
เออไปมาแล้วใช่ไหมฮะ
ยังครับ
ไปได้ไหมฮะ
ถ้าหนีได้ก็ไปฮะ
มีมีพาสปอร์ตส่วนตัวนะฮะพี่มัดนี่ไปไม่ได้นะฮะ
ไปไม่ได้ครับผมคนรักครอบครัว
เดี๋ยวผมจะไปกับโบนะฮะ
อ่า
พี่มัดก็เป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะ
ได้ครับ ผมก็คนรักครอบครัวครับ
เดี๋ยวมีอะไรผมจะมาเล่าสู่ฟังนะฮะเล่าให้ฟังนะฮะ
ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเนี่ยอยากจะไปนะครับก็ปกติดิ้งก็อยู่น่าจะร้อยห้าสิบแล้วครับ
โอ้โหผมไม่ไปแล้วผมอยู่เฉยๆดีกว่าทั้งนั้น
สตาร์ทก็รู้สึกจะสามดิ้งหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมก็โมเมขึ้นมานะ
โอ้โหนี่ครับอันนี้คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปใช่ไหมฮะแต่เป๊ะมากเลยนะฮะผมเหมือนไปมาเลยนะ
ไม่ได้ไป ราคานี้เซ็ตขึ้นมาผ่านผมนะ
ครับดูเกมกันต่อครับเอเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห
โอ้
เสาสองไม่มีตัวเข้าซ้ำครับ ไม่มีตัวชาร์จนะฮะ
เสาหนึ่งโล่งๆครับแม่แกยิงไปเสาสองที่มันโล่งกว่าครับ
ถึงยิงถึงเปิดเลย สิบนาทีที่ผ่านมาแล้วนะฮะครึ่งทางในครึ่งแรกนะครับ หวานเย็นครับแบบนี้ต้องบอกว่าต้องสามแต้มเท่านั้นนะฮะเพื่อจะกลับมาเป็นจ่าฝูงนะครับ
บอกแล้วครับว่ามันสำคัญนะครับจ่าฝูงครับ จ่าฝูงนี่ก็ได้เจอทีมอันดับสองนะก็จะจะงานน่าจะเบาหน่อยแล้วครับของแต่ละสายครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอยู่อันดับสองโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ สายอื่นนี่ปักๆทั้งนั้นเลยแหละครับ
ตีครับพอสั้นๆครับมาที่โจ้ครับ โจ้จับเจ้าตีเจ้าตีไหลขึ้นมาเอเอดึงเข้าซ้ายเอไหลมาที่ตีครับ ยังไงครับได้เปรียบนะฮะแล้วตีลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหนี่ฮะ
อ้าวครับแม่ผู้ตัดสินเรียกย้อนกลับมา
เรียกครับใช่ครับใช่ครับ เรียกมาเตือนครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ใช่ครับแม่ครั้งที่หนึ่งแล้วครับก็ ผู้ตัดสินก็ดูแล้วตะกี้ก็ถือว่า
ยังใจ
ตัดสินถูกใช่ตัดสินก็ถูกต้องด้วยครับก็ปล่อยให้ได้เล่นก่อนนะครับสุดท้ายตีนี้ได้ยิงด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูเกมความต่อเนื่องนะครับ เอพักอกลงครับเก็บเล่นเล่นเองดูซ้ายขวายกบอลข้ามไปลูกนี้ โอ้โห
ออกก่อนครับ
ออกไปก่อนแล้วนะครับ
ใช่ โอ้เอนะฮะ ต้องบอกว่าคล่องเลยทีเดียวนะฮะ เปิดมาก็ติดบอยครับ
โอ้โหจับพยายามจะฟ้องลูกนี้โดนน้องบอยครับแม่ต้องบอกว่าหนากว่าใหญ่กว่าครับแล้วแย่งมาได้จากเท้าเช่นเดียวกันครับโจ มาเองครับลูกนี้
โอ้โหแล้วลูกนี้นะฮะ เรียบร้อยเลยครับ เป็นครับลูกยิงของเจ้าตีนะฮะหมายเลขเจ็ดครับ
มีโอกาสได้ตอกเนี่ยในเกมเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะครับและสุดท้ายทำจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหวานเย็นในเสื้อสีชมพูครับขึ้นนำแล้วครับ เกมผ่านมาเนี่ยเหลือประมาณเจ็ดนาทีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ยิงเพื่อจะกลับมาเป็นจ่าฝูงนะฮะ <laughs> ตอนนี้ประตูได้แล้วเสียครับบวกเจ็ดเท่ากันอยู่นะฮะกับทางด้านของแจกแต้มศูนย์สี่ครับ ถ้าชนะแบบนี้ก็บวกมากกว่าแน่นอนครับแต่ว่าแต้มนี้ก็จะเท่ากันนะฮะสิบคะแนนครับ โอ้ต้องลุ้นเลยครับ
ดึง ดึงไว้เอาให้คืนเจ้าน้ำแล้วลูกนี้ข้างหน้าเก็บไม่ดีครับบอยจะยกบอลไม่ผ่านครับช่ำคืนมาเข้าซ้ายง้างยิงไปครับโอ้โหบอยนี่ถือว่า ยืนคนเดียวนี่แทบจะเต็ม
เน้นไซส์ใหญ่นะฮะ
ประตูเลยนะ คืนกลับมาลูกนี้ยังต้องจิ้มมาตั้งที่น้าใหม่ครับ ผลักอกลงเอ้าตรงกลางไม่มีใครครับจับได้ไม่คิดโอ้โหยังตีนี่มาซ้อนได้ครับตัวเล็กกว่าครับ ปิ๊กยังคลองบอล
โอ้นี่แข็งแกร่งเลยครับ
ยกบอลมาลูกนี้ผ่านทางด้านโจ้ครับแล้วสุดท้ายโอ้โหวิ่งเข้ามาปั๊มบอลกันนะลูกนี้
ส่งมาที่ปิ๊กครับ ปิ๊กติวห้องเครื่องครับ สายทางซ้ายครับอยู่ที่ติครับตินี่มีความคล่องนะฮะลงมาหนึ่งผ่านมาสองครับจับไปเองครับ ยังติดทางด้านของเจ้านะนะฮะ
ข้างสนามนะขอเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวนะครับ
คน ที่จะลงมาแทนน่าจะเป็นทางด้านเจ้าเต่าครับ
เป็นเต่านะฮะเต่าลงมาแทนบอยครับ
ใช่ครับแต่คู่นี้คู่กันเลยนะครับก็เมื่อวานก็ลงสนามให้ทางด้านหมูติดมันด้วยนะครับ
เจ้าหนึ่งหลุดเข้ามาเปิดมาสองสองเอจับซ้ายจับซ้ายแล้วยิงไม่ทันครับแถวสองปิ๊กยังไงครับปิ๊กชิปมาโมงได้ครับมานะ
โอ้โหนี่จะยิงได้นี่มันต้องล็อกครับ ที่ชาวล็อกนะครับเนี่ยนั่น
มีโยกโยกกันมันเลยนะฮะชาวร็อกเลย
เอนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะชาวล็อก
ทางที่ปิ๊กครับปิ๊กยัดมาตัดยาวไปแล้วเบิร์ดพลจะสวนครับโจโจดีบย้อนหลังนิดนึงครับยังได้ฮะ ฉ่ำนะฮะ แล้วยังได้ทุ่มอยู่นะของเบิร์ดโฟนครับ ทุ่มยัดเข้ามากินโมงได้ครับแถวสองปิ๊กมาเองครับปิ๊กมาคนเดียวปิ๊กมาผ่านมาสองคนปิ๊กจะไปเอง ติเบิ้ลมาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งไหลอะไรครับเอกลับตัวเอเปิดเข้ามาโอ้โหยังซ้อนครับทางด้านของมานะครับ
เอ้าโอ้โหแล้วแกมันจับให้เลยครับชำ คนเดียวครับไล่ผ่านนะแม่โดนเข้ามาซ้อนสองคนนะครับ
สองสองนะฮะใส่หมวกนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ สามก็ยังได้ครับถ้าไม่เจอตำรวจครับ ขึ้นมาเอโดนเข้าทางด้านหลังไม่เป็นไรครับ ยังไงครับชาวล็อกคืนเลยครับลูกนี้ สมุนจีบออกข้างเลยครับ ปีก โยกข้ามมาข้างหน้าลูกนี้ ถึงจะได้เจ้าหนึ่งครับเบียดสู้กันไปสุดท้ายไม่รู้ตั้งเตะแล้วครับ
เปลี่ยนครับข้างสนามครับ ตามหลังแค่ลูกเดียวนะของ Bird phone ครับ กึ่งยิงกึ่งเปิดเข้ามา เป็นบอลของ Bird phone นะฮะ คืนนี้ก็มีฟุตบอลยูโรป้าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะในยุโรปนะฮะ ใครที่เป็นแฟนฟุตบอลนะก็ติดตามได้นะฮะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ้โหแล้วล็อก
ได้เปรียบนะเล่นมาครับ
ใช่ครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะครับเตะออกไปก่อนนะครับโอเคครับกินเตะออกให้ครับ
ดูเพื่อนใช่ครับ
โอ้โหระวังกันนิดนึงครับปิ๊กก็ลุยไปแล้วโดนเบียดจากด้านหลังเอาครับแย่งได้ แล้วเป็นด้าน Bird phone แล้วครับขึ้นมาให้มาลูกนี้แล้วผ่านแล้วแปะไปเสาสองเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตามตีเสมอสำเร็จแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ดูการนิดนึงครับ จังหวะที่ปล่อยให้ได้เปรียบแล้วจบด้วยการยิงเป็นประตูแล้วนะ ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้หวานเย็นครับไม่ง่ายครับเกมนี้ครับเล่นด้วยความกดดันเลยครับต้องชนะเท่านั้นนะฮะ วันนี้ศูนย์หน้าตัวเป้ายังไม่เห็นทางด้านของเจ้าต้าด้วยครับ ทางด้านของ หวานเย็นครับต้าเพราะว่าแมตช์ที่แล้วครับเป็นคนยิงยิงตีเสมอ ให้กับหวานเย็นครับเสมอกับแจกแต้มศูนย์สี่ไปครับแบ่งคะแนนกันไป เจ้าตีครับหลุดเข้ามาตียิงลูกนี้โอ้โห ต้นปลายมือนะฮะ ปัดออกไปครับ เตะมุมครับของหวานเย็น มาที่สี่ครับโอ้โหนี่ครับขาไม่สามัคคีกันนะจะเอาซ้ายยิงครับแต่ไปโดนขวานะ โอ้ตานี่มาแล้วโอ้ยิงยังหวะนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ อยู่ใน ช่วงท้ายเกมแล้วนะเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เกมรุกของหวานเย็นครับจะเจาะทางด้านของ Bird phone ยังไงครับ เปิดติดครับ โอ้ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับเกมส่วนใหญ่ก็สู้กันในแดนกลางครับ แล้วก็ตอนนี้คือเท่ากันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ทดหนึ่งนาที
ทดเวลาบาดเจ็บนี้หนึ่งนาทีนะฮะ ทดเจ็บนี้หนึ่งนาทีครับ ปุ่มกินแดนขึ้นมาเรื่อยๆนะทางด้านของ Bird phone ครับ โดยทางขวานะทางด้านของมานะนะฮะ มีน้องสาวชื่อมาดีนะฮะแล้วก็มีเพื่อนมีปิติชูใจนะฮะ จังหวะนี้เป็นลูกฟาวนะของ Bird phone ครับ หลุดจากฟรีคิกนะในช่วงทดเจ็บครับ โอ้ไม่แน่ครับได้ลุ้นเลยนะลูกแบบนี้ครับ โอ้ถ้า ลูกยิงผีจับยักษ์นี่ Bird phone ยิง นำขึ้นมานี่หวานเย็นนี่งานยากเป็นสองเท่าเลยนะครับ จะเล่นยังไงครับวิ่งมายิงชนะแพงเจ้าติเตะไม่โดนครับ ยังซ้อนครับเจ้ากิม กิมวางมาทางขวาครับให้เอ เอตัดเข้าในครับนักเตะอินดี้นะฮะ โดนทำฟาวไปครับ เล่นเร็วนี้ต้องตรงจุดนะฮะเล่นเร็วแต่เล่นได้ครับแต่ว่าต้องตรงจุดนิดนึงครับ จังหวะที่กระโทษครับขอโทษกันนะฮะ อย่าไปบาดหมางกันนะฮะไม่ดีครับคนไทยเราต้องรักกันนะฮะ แล้วก็นี่ครับต่อหมดเวลาซะเลยนะฮะ